สวัสดีค่ะ เมื่อวานนี้ฝนตกนะคะ เมื่อวานวันที่หกพฤษภา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ มื้อนี้ก็เลยพาออกมาสำรวจนาค่ะ จะได้ไถละค่ะ เพิ่นใส่ย้ายขี้ฝุ่นแล้วล่ะค่ะ พ่อใหญ่เพชรย้ายฝุ่นแล้วแล้ว น้ำยังหงไหนาอยู่ค่ะ ตกแห้งอยู่เด้อค่ะ ตกแรก ฝนแรกของปีค่ะ เมื่อวานนี้ สิตกแห้งเติบเนาะค่ะ เพราะว่าฮ้อนมาโดนแห้ง พอมาเมื่อวานนี้ฝนตกแล้ว ชาวไร่ชาวนาเฮาก็ดีใจเนาะค่ะ สิได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาละบัดนี้ ย้ายฝุ่นแล้วล่ะค่ะ รถไถก็มาละค่ะ อยู่ลิบๆพู้นค่ะ รถไถ รถไถอ้าย เพิ่นลงมาไถ ไถแล้วก็จะหว่านติค่ะบัดนี้ ไถหว่าน โอ้ ฝนตกแห้งอีหลีเนาะค่ะ น้ำยังหงอยู่เลยตกแต่เมื่อวาน ไฮ่นี่แฮ่งน้ำยังเต็มอยู่ค่ะ ไฮ่นาลีไม่น้อย น้ำยังเต็มไฮ่นาอยู่ค่ะ ตกกล้าก็ได้ค่ะนี่ ตกกล้าได้เลย ฝนตกแห้งอีหลีเนาะค่ะ เลาะเบิ่งนาซื่อ พามาเลาะเบิ่งนาซื่อดอกค่ะ ทางอื่นเขาเจ้าไถเขาเจ้าหว่านแล้วล่ะค่ะ แต่ทางบ้านแม่น้อยนั่นฝนบ่มี ฝนเราก็ตก ว่าเทื่อแรกก็บ่แม่นค่ะ แต่ว่าแล้งมาโดนแล้วค่ะ เราก็ตกมื้อวานนี่ล่ะค่ะ ตกแรง โอ้ย หูน้ำหัวหน้าแม่น้อย <laughs> คันแท้หน้าลงไปหาไฮนาลีค่ะ โอ้ย งานหนักพ่อใหญ่เพชร มาเบิ่งดอกกระเจียวว่าเพิ่นเป็น โอ้ย ดินซะมาลมนะคะว่างนี่ ลมบัวบัวบ่เพิ่นเป็นดอกค่ะ ดอกกระเจียวฝนเขาก็ตกเมื่อคืนนี้เนาะ มะม่วงก็หมดแล้ว มะม่วงฟ้ารั่นค่ะ เบิดละ อันนี้เป็นกระเจียวหวานเนาะค่ะแม่น้อยปลูกไว้ ต้นเก่าเพิ่นแม่น้อยบ่ได้มาเผามาหยังเด้ ปาไว้ว่าอันนี้เลยค่ะ ให้เป็นปุ๋ยอยู่นี่เลย ป่ากล้วยตอนนี้เบิดสภาพกล้วยแล้วค่ะ กล้วยตายเบิดละมันแห้งแล้งหลาย ว้าย ฮ้อนหลายค่ะ ขนาดฝนตกเมื่อคืนนี้ กกปาล์มแม่น้อยก็มุ่นเบิด ลมเมื่อคืนนี้ จ้า คลิปนี้แม่น้อยก็ขอจบคลิปซ้ำนี้ก่อนนะจ้า สวัสดีค่ะ